ออกฉากแรกน้องเรซซิ่งประกบกับแพนเค้กค่ะฮือฮาหนักมากกับการกลับมาเขย่าบัลลังก์ละครดราม่าเข้มข้นอีกครั้ง ของนางเอกเรื่องราวดีๆอย่างแพนเค้กเขมนิจรอบนี้มาพร้อมฟาดฟันรุ่นใหญ่ตัวตึงสายดราม่าอาดาวดวงดาว ป๊อกปิยธิดา น้ำผึ้งณัฐริกา มาแบบฟาดได้ฟาดช่างใคร เปิดประเดิมความแซ่บเกินเบอร์ในละครสงครามเงิน ช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ผลิตโดยเช้ง 2561 งานนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน พบกับผู้กำกับงานละเอียดโอกฤษดา เตชะนินโลบล request นางเอกคนเก่งสาวแพนเค้กรับบทเอิญโชว์ skill ดราม่าน้ำตาแตก ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอัคราวเล่นคนนักแสดงชุดใหญ่มาเข้าฉากแบบจุกๆ ยกกองถ่ายที่วัดดัง วัดผา สุกมณีจากเมืองทองธานีค่ะ ซึ่งเป็นซีนตำรวจเข้ามารวบตึงแพนเค้กไปรับโทษคดีอย่างมีเงื่อนงำของสามีตัวเอง ประมุขหญิงแห่งตระกูล เลิศวรา คุณนายอังกาพร้อมด้วยลูกสาวตัวจี๊ดบุกมางานเพื่อสะสางความเรียบร้อยพร้อมกับช่วงชิงหลานชาย อามพรากออกจากอกของผู้เป็นแม่ ถือเป็นซีนศาสตร์อารมณ์ดราม่าที่ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดค่ะ